ก็
ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหนอ่ะทำไมใส่ชุดแบบนั้นอ่ะ
เอาก็ไปช็อปแอมเวย์
ทำงานน่ะเหรอไหนเอามาดูใหม่สิทำไมชุดพนักงานสวยจังเลย
ไม่ใช่ไม่ไปแต่งตัวไปเซ็นเตอร์
อ๋อ
อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์แสดงว่าพี่ต้องพูดเก่ง
ไม่เก่งหรอกค่ะ
สวยอ่ะ
อันนี้เป็นระดับไหนแล้วเนี่ย
21% 9%อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นนักธุรกิจแบบ ไม่คงที่
อืม
ใช่ไม่ได้ระดับไหนหรอก ตอนนี้ก็ทำงานประจำ
ทำอะไรอ่ะนะทำงานประจำ
บริษัท CSJ Double Sheet
เฮ้ยเหมือนจะรู้จักอีกละแต่ไม่รู้จักหรอกคืออะไร
เนี่ย
อะไรเหรอพี่
เป็นทำกับพวกยางแผ่น
อืม
อืม
โอ้ย เป็นคนสวยเลยนะ
อืม
แตกต่างกับตอนนี้อันนี้มัด
เหมือนเป็นช่วงปล่อยตัวด้วย
ไม่แต่จริงๆอ่ะไม่แต่จริงๆเวลาพี่ออกมาข้างนอกพี่ต้องสวยอ่ะว่าตัวเองเป็นคนสวย
6 เดือนนะเขาว่างไง สวย มันออกมาข้างนอก
เป็นคนสวยทำไมออกมาข้างนอกปล่อยแบบนี้ล่ะอุ้ย
อ้วนอยู่เดี๋ยวไม่นั่นก่อนเดี๋ยวได้ทำงานก่อนคือจะแบบ
ตาย อุ้ยอ้วนอีกแล้ว
working เดินตลอดเลย
comeback เลยใช่ไหมตัวแม่ comeback เลย
อุ้ยจะมาอ้วนอะไรตอน
ใช่ ตอนนี้กินกันอยู่บ้านอยู่นอน พักผ่อนซักผ้า
ทำงานบ้านไปนะ
ทำงานบ้านทั้งวัน 5 โมงเย็นอีกแล้วเอาทำกับข้าวไปรับแฟนอย่างเงี้ย
อืม แต่แม่เขาเป๊ะจริงนะหนูบอกเลยคือปกติบางคนนะ ถ้าอายุขนาดเนี้ย ผิวมันไม่มีความตึงใต้ตรงใต้ตาแต่นี้ผิวเหมือนคน30กว่าเลยผิวแบบ
เฮ้ยป้ายยาเสร็จแล้วมาพูดอย่างนี้นะ
ไม่จริงๆอันนี้เรื่องจริงได้เลยไปดูได้เลยขนาดหนู40กว่าแล้วหนูยังแบบมีเยอะกว่าแม่อีกนะ
เพราะว่าเราไม่ค่อยโดนแดดร้อน
เอาไปไว้ที่ต่างจังหวัดมันตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเกาะโอ่งได้
อืม
ไม่ค่อยโดนแดดอะ
โอ่งมังกรใหญ่นะ
อันนี้ไปอยู่
เอออาจจะ
แดดไม่ร้อน
กับใครไป
เกี่ยวอาจจะ
ไปอยู่กับอา
ใช่อากาศก็
ใช่ด้วย
อ๋อให้เขาดูแล
ดี
มันก็เลยเหมือนทำให้ผิวเราไอ้นี่ด้วยเนาะแล้ว
ใช่เขาส่งรูปมาให้ดู
เห็นหมาต้องอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
ผิวบ้านเรามันเป็นผิวเอเชียเนาะแม่เนาะ
ใช่
พอมันเจอความเย็นเจอมันเหมือนมันสตาร์ฟผิวไว้
ของหนูก็เลี้ยงแมวอาทิตย์ละครั้ง
อันนี้ก็เลี้ยงแมวจรอีก
ปะวะ
ไม่ไม่ไม่นะ
มีแต่หมาจรแมวจร
แต่จะไม่เหมือน
บางคน
แมวหนูอ้วนมาก
ฝรั่งนะผิว
ไม่เกี่ยวนะบางคนก็
อันนี้แมวจรนะ
เขาทำหมันมาหนูก็แมวจร
เหี่ยวก็คือเหี่ยวเพราะเขาไม่บำรุง
อะไร
รอ
อันนี้โคตรแสนรู้เลย
แต่ว่า ถ้าเป็นผิวฝรั่งเขาก็จะไปแล้วไงประเด็นอะ
เขาเกาะใต้ท้องรถมาก็เลยต้องเลี้ยง
โอ้ยไปฝรั่งนี่ 20กว่าๆก็เริ่มแก่แล้ว
ให้ข้าวมัน
เออผิวเขาจะไปเร็วเนาะ
แต่อันนี้เลี้ยงจรแต่ไม่ได้ให้นอนในบ้านนอนบ้างเป็นบางครั้งเล่น
แต่ผิวบ้านเราก็คือเนี่ยดูดิ
อันนี้นอนกับหนู
จริงๆผิวแม่เหมือนคนอายุ 30 กว่า
อยู่กับหนู
ไม่ได้ยอเรื่องจริงไม่โกหก ขนาดหนู40กว่าหนูยังเอ้ย ทำอะไรก็ไม่ขึ้นยากจัง
เฮ้ยว่าไป
ยังไม่มีลูกยังไม่ในหนูว่าแต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูก
ใครอะพี่อะเหรอ
อันนี้หลานใช่ หลาน
อืม
พาหลานมาเที่ยว
กี่ขวบแล้วคะ
3 ขวบ
อ๋อ3 ขวบ
อันนี้น้องสาว
ทำไมไม่มีลูกล่ะ
น้องสาวพี่เหรอ
น้องสาวแท้ๆใช่อันนี้แม่เขา
จะไปมีตอนไหนล่ะ
ใส่ไม่มีแล้วล่ะ
หน้าคล้ายๆกันนะ
เอ้า
ใช่น้อง
จมูกนี่เขาได้มาแบบโอ้โ
แต่ไปล้างรถไปอะไรก็จะแต่งตัวเสื้อยืดอย่างเงี้ยทุกวันว่าซักผ้าก็ครึ่งวันแล้วอ่ะ
ไม่ได้นะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยต้องแต่งไปต่อค่ะ
เนี่ยก็หัว พี่ก็ลุยๆอย่างนี้แหละ
แม่อันนี้ก็ยังสวยอยู่ใส่แว่น
ล้างรถ ชอบแบบว่าไปเที่ยวไหนก็ชอบแบบแมนๆนะ
แม่นี่ก็อยู่เมืองนอกนะ แม่เธออยู่ประเทศอะไร
อยู่สวีเดนค่ะ
อืมนี่แม่นางก็อยู่แบบต่าง
อืม
สวีเดนแค่จากอังกฤษไปสวีเดนชั่วโมงนิดหน่อย
ประเทศ
อืมไปเที่ยวหากันได้ใช่
อืมไม่ไกลเหรอ
ไปหาแม่บ้างยัง
ไม่ไกล
แม่เพิ่งกลับเมื่อวาน
แต่ยังไม่เคยไปเที่ยวที่นู่นใช่ไหม
ไม่เคย
ลองไปตอนนี้หนาว